ดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ แดดร้อนมากเลยนะครับ2 วันแดดร้อนจริงๆนะครับ ต้องมาสำรวจนะครับ ว่าเดี๋ยวเขาขาดน้ำนะครับ เมื่อวาน เขาขาดน้ำนะครับ เมื่อวานเขาขาดน้ำใบเขาสลดเลยนะครับ ใบเหี่ยวนะครับ เห็นไหมเนี่ยครับเพื่อน ใบเขาเดี๋ยวใบเขาเหี่ยวนะครับ ช่วงนี้ และช่วงติดลูกด้วยนะครับเขาต้องการน้ำเยอะนะครับ เขาต้องการธาตุอาหารเยอะนะครับ ช่วงติดลูกนี่ ดินเขาจะแห้งนะครับ ช่วงนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าพลาดนะครับ เกิดการชะงัก การเจริญเติบโตของต้นเมลอนนะครับ ช่วงนี้แดดร้อนนะ ฝนไม่มาแล้วล่ะครับ เพราะว่าแดดร้อนมาก เรามาดูความชื้นนะครับ เพราะช่วงนี้ต้องการธาตุอาหารเยอะนะครับ ต้องการน้ำเยอะ เพราะว่าต้องเอาไปเลี้ยงลูกเขานะครับ เพราะเราเอาไว้1 ต้น 4 แขนงอยู่นะครับ ไว้สำหรับคัดลูกนะครับ ไอ้ต้นเล็กๆก็ยังไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆต้นเล็กๆอ่ะ ต้นเล็กๆก็ยังไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขายังไม่มีการติดลูกนะครับ เขาก็จะปกตินะครับ ขาวเมลอนแขนงยังไม่ออกมาเลยนะครับแขนงออกมานะครับ แต่ยังไม่ยาวนะครับ ช่วงนี้ต้องรอดูต้นที่มันออกแขนงนะครับ ออกลูกมานะครับ เมื่อเช้าผสมเกสรไป เกือบหมดนะครับ ฝั่งแสนหวานนะครับ ก็เหลือแต่ขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นแสนหวานนะครับ อันนี้ก็แสนหวานนะครับ มันปนกันมาอยู่นะครับ ก็ผสมเกสรไปนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ แต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผสมเกสรคนละวันนะ เดี๋ยวรอคาวอย่างเดียวเลยครับคาวช้าช้ามากเลยครับปลูกพร้อมกันนะครับ แสนหวานกับคาวเมลอนคาวเมลอนนี่เป็น F3 นะครับ ได้มาจากในกลุ่มพี่เขาแบ่งมาให้นะครับ ก็รอก่อนนะครับ เพราะว่า เขายัง ไม่สูงเลยครับ ก็แสนหวานนี่ไปแล้วนะครับ แสนหวานนี่ แสนหวาน F1 นะครับ ก็แตงโม อันนี้แตงโม Happy Family นะครับเพื่อนๆผมก็ผสมเกสรไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ แตงโม ลูกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ต้องรอนะครับแขนงก็ยื่นออกมานะครับ เดี๋ยวต้องเด็ดนะครับ แต่อันนี้ผมจะเอาไว้นะครับ ให้เขาเลื้อยลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีลูกเพิ่มนะครับ ลองดูนะครับ ก็นี่ครับก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ แตงโม แตงโมนะครับ อันไหนไว้ข้อสูงก็ไว้นะครับ ผมลองปลูกดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เริ่มออกมาเหมือนกันนะครับ แตงโม ลองไว้ดูครับ นี้ยังไม่ออกนะครับเพื่อนๆ ต้องรอดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ต้องคอยเฝ้าระวังนะครับ ผมให้น้ำไป วันหนึ่งวันละแก้วนะครับ วันละลิตรนะครับ เปลี่ยนเป็นกระถางนะครับ เป็นวันละลิตร เดี๋ยวนี้ผมต้องเพิ่มนะครับ วันนี้ผมต้องเพิ่มให้เขานะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ